สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ เฮ้ย มึงสิทรมานพวกกูไปถึงได้ โอ้ยบอร์ดบริหารเอ้ยกูเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยบ่มีชีวิตชีวาเลย สิ้นมนต์ขลังแอนฟิลด์เมื่อ Fear Factor มาลายหายและทางตันที่มืดมิดของอาร์เนอร์สล็อตกูถามบอร์ดบริหารเด้อมันมีอนาคตตรงไหน พี่น้องเอ้ยคือทรมานกันคักแท้นอบัดตอนนี้บ่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเงินก็บ่มีได้จังหน่อยนี่ก็เบิดหดหายเขาก็สิบ่เสียแล้วอันวัยรุ่นรุ่นใหม่ขึ้นมาเขาเห็นลิเวอร์พูลบ่ได้แชมป์พี่น้องเอ้ยย้อนบักสล็อตนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกูละเมื่อย ความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 นะครับไม่ใช่แค่การปราชัยในเกมบิ๊กแมตช์แต่มันคือการตบหน้าลิเวอร์พูลอย่างแรงว่าป้อมปราการที่เคยน่าเกรงขามที่สุดในยุโรปได้พังทลายลงอย่างราบคาบ แม้แต่เป๊ป กูเดียล่าผู้ที่สะกดคำว่าชนะต่อหน้าเดอะค็อปไม่เป็นมาตลอดระยะเวลา 10 ปี ยกเว้นยุคสนามปิดยังสามารถระเบิดอารมณ์ฉลองชัยชนะในนาทีสุดท้ายได้นี่คือหลักฐานคาตาว่าลิเวอร์พูลฤดูกาล 2005-06 กำลังดิ่งลงเหวสู่จุดต่ำที่สุดในรอบทศวรรษ สถิติอัปยศ8 แต้มที่อันตรธานในครันช์ไทม์ สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าความพ่ายแพ้คือวุฒิภาวะในการคุมเกมที่สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย หายนะนาทีบาปหงแดงสังเวยไปแล้วถึง8คะแนนจากการเสียประตูหลังนาทีที่90ในฤดูกาลนี้ ช่องว่างนี้คือความแตกต่างระหว่างหัวตารางกับกลางตารางอย่างชัดเจน พ่ายแบบเสียหน้านี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลครองความได้เปรียบด้วยสกอร์นำยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์แอนฟิลด์แต่กลับพังพินาศในตอนจบ เกมระดับสมัครเล่นความแม่นยำในการผ่านบอลช่วงครึ่งแรกที่ลดฮวบเหลือเพียง 43% คือสถิติที่สะท้อนถึงสภาวะขวัญผวาของผู้เล่นในทีม ละครตลกตอนท้ายเกมไร้ศักดิ์ศรีหรือแค่ไร้สติ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่แอนฟิลด์เมื่อค่ำคืนนี้ถูกตราหน้าว่าเป็นภาพลักษณ์ที่น่าสมเพชสำหรับทีมลุ้นแชมป์ 1. อาริซงเบเกอร์การทำฟาวล์เสียจุดโทษแบบไม่เนียนและการตัดสินใจทิ้งประตูขึ้นไปลุ้นทำแต้มจนเกือบโดนลูกที่ 3 คือความลนลานที่ไร้ชั้นเชิง 2. โดมินิก โซบอสไลจากฮีโร่สู่อาชญากรในพริบตาหลังเช็คล้ำหน้าพลาดจนเสียประตูก่อนจะปิดฉากค่ำคืนอันโหดร้ายด้วยใบแดงจากการฟาวล์เออร์ลิง เบลาฮาแลนด์ในนาทีที่ 104 3. วิกฤตที่ลามปามการเสียโซบอสไลในวันที่แนวรับบาดเจ็บยกแผงคือฝันร้ายของสล็อตที่อาจต้องขุดดาวรุ่งที่ยังไม่พร้อมมาเส้นสังเวยในเกมถัดไป คำขาดจากบอร์ด ความเชื่อมั่นบนเส้นด้าย แม้สาธารณชนจะยังได้ยินคำว่า trust in Slot แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือคะแนนที่ตามหลังอาร์เซนอลถึง 17 แต้ม มันคือสิ่งที่ inexcusable หรือไม่สามารถยอมรับได้ในมาตรฐานแชมป์เก่า เป้าหมายของลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ใช่การป้องกันแชมป์แล้ว แต่คือการดิ้นรนเอาชีวิตรอด เพื่อตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งดูเหมือนว่าการคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 8 อาจเป็นทางออกที่ง่ายกว่า การไล่ตามเชลซีหรือแมนยูในลีกเสียด้วยซ้ำบทสรุปอาร์เนอร์สล็อตกำลังเผชิญหน้ากับพายุลูกใหญ่ที่สุดในชีวิตกุนซือหากพลาดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกภายใต้นโยบายพึ่งพาตัวเองลิเวอร์พูลอาจต้องถอยหลังลงคลองไปอีกหลายปี และโปรเจกต์ที่สร้างมาทั้งหมดอาจพังทลายลงเพียงเพราะความไร้ใจในเกมนี้ เฮ้ย ถ้ามึงยังบ่บดมันก็สิเป็นจังซี่ตลอดไปนั่นแหละครับ แล้วก็ปัตตานีมันก็ค่อยค่อยเลื่อนล่างหายไปคนเจียก็สิบ่มาเสียล่ะครับเมื่อย บาดแผลที่แอนฟิลด์เมื่อดีลที่หลุดมือย้อนกลับมาฆ่าหงแดง และวิกฤตสมาธิที่อาร์เนอร์สล็อตยังแก้ไม่ตก เฮ้ย ก็หูว่าอยู่ต้องซื้อกองหลังกองหลังก็บ่ซื้อจักเฮ็ดอีหยังบัดไปซื้อก็ไปซื้อให้เขายืมไปอันใส่ก่อน แล้วก็ไปเจ็บกับทีมอื่นกูละงงกับมึงอีหลีบอดก็ได้โอ้ยกูเงิด เสียงนกหวีดจบเกมที่แอนฟิลด์เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ไม่ได้ทิ้งไว้แค่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเปิดโปงความล้มเหลวของนโยบายเสริมเทียม และสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงที่กำลังกัดกินลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์สล็อตอย่างรุนแรง มาร์คเกฮีฝันร้ายจากคนที่เคยเกือบใช่ ภาพที่มาร์คเกฮีบัญชาเกมรับในสีเสื้อแมนซิตี้คือภาพบาดตาที่แฟนบอลหงแดงต้องยอมรับด้วยความเจ็บปวด จากเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่หวังให้มาสืบทอดทายาทแนวรับ กลับกลายเป็นกำแพงเหล็กที่ยืนขวางทางรักในถิ่นเก่า ตบหน้าด้วยผลงาน เกฮีพิสูจน์เห็นแล้วว่าทำไมเขาถึงมีค่าตัวมหาศาล ด้วยการบล็อกลูกยิงระดับโลกของทั้งซาร่าและเวียตชนิดเส้นยาแดงผ่าแปด รอดตายกลายเป็นฮีโร่จังหวะใบเหลืองที่เกือบจะเป็นสีแดงใส่ซาร่าคือจุดเปลี่ยนที่ตอกย้ำว่าโชคไม่ได้อยู่ข้างลิเวอร์พูลและเกฮีคือ the one that got away หรือคนที่หลุดมือไปที่น่าเจ็บใจที่สุดในรอบหลายปี 90 บวก นาทีที่แอนฟิลด์สังเวียนแห่งความหลอน ปัญหาเดิมๆที่กลายเป็นจุดตายของอาร์เนอร์สล็อตคือการเสียสมาธิในช่วงนาทีบาป ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว แต่มันคือสันดานอันตรายของเทียม อาถรรพ์ทดเจ็บ เสียประตูช่วงท้ายเกมเป็นเกมที่ 6 ของฤดูกาล แต้มที่หายไปความสะเพร่าในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายทำคะแนนหลุดมือไปแล้วถึง 8 แต้ม ความหล่นลานของมือหนึ่งอลิสันเบเกอร์กับความผิดพลาดส่วนตัวที่เสียจุดโทษในช่วงท้ายเกมสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจที่กุดหายไปแม้จะมีช็อตเซฟมหัศจรรย์แต่ความลนลานในการใช้เท้าเริ่มกลายเป็นช่องโหว่ที่คู่แข่งจ้องเล่นงาน สถิติวิกฤต ตัวเลขเหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่าหงแดงกำลังหลงทางและตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเริ่มเลือนลางลงทุกที สถิติอันตราย Current Form สะกดคำว่าชนะเป็นแค่ 1 จาก 7 นัดหลังสุด Sloppy Start เครื่องร้อนช้ายิงได้แค่ลูกเดียวในช่วง 30 นาทีแรกตั้งแต่กันยายน Top 4 Red ตกสวรรค์ตามหลังโซนแชมเปี้ยนลีก 5 คะแนน Historic Defeat ปราชัยต่อแมนซิตี้ในแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกในรอบ 23 ปีนับตั้งแต่ปี 2003 สถานีต่อไปนรกที่สเตเดียมออฟไลท์ วันพุธนี้ไม่มีที่ว่างให้กับผู้แพ้ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ทีมจอมแสบที่ยังไม่เคยปราชัยในบ้านแม้แต่นัดเดียวในฤดูกาลนี้นี่คือบททดสอบกึ๋นของอาร์เนอ สล็อตอย่างแท้จริงว่าเขาจะหยุดวิกฤตนี้ได้หรือจะปล่อยให้ฤดูกาลนี้เป็นโศกนาฏกรรมที่แฟนบอลยากที่จะลืมนะฮะโอ้ กูสิรุ่นไหนมันแพ้ล่ะครับพี่น้องกูบ่ไหวล่ะครับรุ่นมันแพ้มันผือปลดซะอีหลีครับกูเบื่อกูเบื่ออีหลีพี่น้องเอ้ยจักอีหยังกระดอกกระเดียดอกกูเบื่อ ลิเวอร์พูลดิ่งเหวสถิติอันดับ 6 ที่น่าสะพรึงกลัวหรือเวลาของอาร์เนอ สล็อตกำลังจะหมดลง โอ้ย มึงสิกำลังจะหมดจังไดมันบดแต่ดนๆล่ะมันยังบ่ปลดจะซื้อดอกมันลงทุนไปหลายพี่น้องเอ้ยเอามึงฤดูกาลนี้จบบ่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ่ได้ถ้วยหยังก็ต้องปลดมึงอย่าสิอันหาดึงไว้มึงสิดึงไว้สิแตกแดกหาหยังล่ะพวกกูบ่ทนเด้อพวกกูบอกไว้ก่อน จากแชมป์ที่เคยเกรียงไกรสู่ทีมที่ต้องดิ้นรนหาทางออกฝันร้ายที่แอนฟิลด์ในฤดูกาล 2025-2026 กำลังลุกลามจนเกินความควบคุมความพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ใช่แค่การเสีย3แต้มแต่มันคือการส่งสัญญาณว่ายุคสมัยของอาร์เนอ สล็อตกำลังเดินเข้าสู่จุดวิกฤตที่อาจไม่มีทางหวนกลับ ตัวเลขไม่โกหกสัญญาณอันตรายที่สั่นสะเทือนทั้งเมอร์ซีไซส์แม้จะทุ่มงบมหาศาลเพื่อยกระดับทีมแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นความล้มเหลวลิเวอร์พูลในเดือนกุมภาพันธ์คือร่างทรงของทีมกลางตารางที่ขาดความมั่นใจ จากนั้นหลังสุดสะกดคำว่าชนะเป็นเพียงครั้งเดียวสถิติชวนช็อกปราชัยถึง 9 จาก 12 นัดในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาความจริงที่เจ็บปวดลิเวอร์พูลร่วงสู่อันดับที่ 6 และออปต้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงว่ามีสิทธิ์จบอันดับนี้เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ขณะที่คู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูและเชลซีกำลังติดเครื่องเก็บชัยชนะ4นัดรวดหลังเปลี่ยนกุนซือลิเวอร์พูลกลับดูเหมือนยักษ์หลับที่หาทางตื่นไม่เจอ อาถรรพ์อันดับ 6 ประวัติศาสตร์ที่อาจซ้ำรอยโรเจอร์ ในโรแอนฟิลด์อันดับ 6 คือตัวเลขต้องคำสาปครั้งล่าสุดที่มันเกิดขึ้นคือฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ภายใต้การกุมเงียนของบรรดันโรเจอร์สถานการณ์ของสล็อตในตอนนี้ช่างคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดใจเริ่มต้นด้วยความหวังก่อนจะพังทลายลงในพริบตา และประวัติศาสตร์ย่อมบอกเรานะครับว่าบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลไม่ได้ใจดีเสมอไปเพราะหลังจากโรเจอร์พาทีมจบอันดับที่ 6 เขาก็ถูกปลดในเวลาต่อมาเพื่อเปิดทางให้กับเจอร์เก้นคล็อปเข้ามากอบกู้ซากปรักหักพัง หากชวดตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาร์เนอ สล็อตก็อาจไม่เหลือเหตุผลให้อยู่ต่อทัศนะจากวงในในวงการลูกหนัง หลังพิงฝาสล็อตกับถ้อยคำที่เริ่มไร้น้ำหนักหลังจบศึกที่เอติฮัดสเตเดียมสล็อตปรากฏตัวต่อหน้าสื่อด้วยสีหน้าเคร่งเครียดพร้อมทิ้งคำพูดที่เป็นเหมือนการเดิมพันครั้งสุดท้าย เราไม่มีที่ว่างให้ผิดพลาดอีกต่อไปแล้วสล็อตเปิดใจกับ Sky Sports ผมยังเชื่อในศักยภาพของทีมเราเราเล่นดีในหลายนัดแต่ผลการแข่งขันไม่เป็นใจแต่นี่คือโลกฟุตบอลระดับท็อป ที่ซึ่งคะแนนบนตารางคะแนนเสียงดังกว่าคำแก้ตัวและตอนนี้แฟนบอลเดอะค็อปเริ่มส่งสัญญาณว่าความอดทนของพวกเขากำลังจะสิ้นสุดลงนะฮะ เฮ้ย แล้วก็บ่ต้องไปสงสารบักสล็อตเด้อพี่น้องมันถูกไล่ออกหรือว่าโดนปลดก็บ่ต้องไปสงสารผมเนี่ยเคยสงสารครับแต่ว่าเขาได้เงินชดเชยพี่น้องเหมือนบักอัมมริมเห็นว่าตอนแรกผมก็สงสารเนี่ยโอ้ยมันสิถูกปลดตัวนี่โอ้ยไตสิตวนพอมันถูกปลดแล้วเป็นยังไงครับยิ้มบ่แม่นแขวโอ้ยยิ้มหวานเจี๊ยบมันได้เงินพี่น้องอย่าไปหาสีตวน เฮาต้องเดินหน้าต่อพี่น้องต้องเข้มแข็งครับก็กุมมานํกันสล็อตมันบ่ไหวล่ะก็คือบ่ไหวมึงอย่าสิให้มันไปอีกกูบ่ยอมได้กูบ่ไหวคือกัน มีคนเดียวที่รอดเดวิลสับเละฟอร์มหงแดงพังคาบ้านแต่ยกนิ้วซุปเปอร์เซฟหนึ่งเดียวที่คราดถึง แอนฟิลด์ที่เคยเป็นป้อมปราการกลับสั่นคลอนในค่ำคืนที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ให้แก่กองทัพแมนซิตี้อย่างหมดรูปท่ามกลางเสียงวิจารณ์ถึงฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานของแข้งระดับสตาร์กับมีเพียงนักสู้สายเลือดใหม่รายเดียวที่รับคำชมอย่างเป็นเอกฉันท์ว่า นี่คือของจริง ฝันร้ายที่แอนฟิลด์เมื่อสตาร์ล่องหน ลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตเริ่มต้นด้วยความเสื่องซึมจนน่าตกใจจังหวะปะทะที่เคยดุดันกลับกลายเป็นฝ่ายถูกข่มขวัญแผงมิดฟิลด์แม็กอลิสเตอร์และกาเฟนแบร์กถูกแดนกลางซิตี้กลืนหายไปจากเกม ส่วนแนวรุกซาร่ากัตโปไร้พิษสงขณะที่คู่หูเวียดเอเกติเก้จูนกันก็ไม่ติด ภาพรวมเป็น 90 นาทีที่แฟนเดอะค็อปต้องยอมรับว่าเป็นรองทุกกระบวนท่า มิลเคอร์เกตกำแพงฮังการีที่การีเนวิลต้องก้มกราบ ต้องการความล้มเหลวมิลเคอร์เกตแบ็กซ้ายจัมโบ้คือแสงสว่างเดียวที่เหลืออยู่ จังหวะที่ทำให้แกรี่เนวิลถึงกับต้องตะโกนออกไมค์คือการดวลตัวต่อตัวกับอองตวนเซเมนโยปีกความเร็วสูงของซิตี้ นี่คือระดับมาสเตอร์คลาสเนวิลร่ายยาวผ่านสกายสปอร์ตกองหลังทั่วไปมักจะเสียเชิงพยายามกางขาบล็อกจนโดนยิงลอดดาก แต่เคอร์เกตฉลาดกว่านั้นเขาหุบขาเข้าหากันและพุ่งบล็อกในจังหวะสุดท้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันคือความนิ่งที่หาได้ยากในเกมกดดันแบบนี้ สัญญาณอันตรายเมื่อแบ็กซ้ายคือที่สุดของทีม แม้จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับการพัฒนาของเคอร์เกสแต่สกายสปอร์ตมองว่านี่คือ Red Flag ครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูล ฟอร์มส่วนตัวของเคอร์เกสบิลเลียนคือหัวใจสำคัญในเกมนี้ระบบทีมภาพรวม crisis ความสม่ำเสมอที่หายไป การประสานงานแนวรุกโพรเวียตและเอกิติเก้ยังขาดจุดเชื่อมโยง เมื่อแบ็กซ้ายกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในเกมบิ๊กแมตช์นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีสำหรับทีมลุ้นแชมป์แต่มันคือหลักฐานชิ้นโตที่บอกว่าระบบของสล็อตกำลังพังทลายและหากไม่รีบแก้ไขแอนฟิลด์อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่น่าเกรงขามอีกต่อไป มุสีนาเกรงขามอย่างไร ผู้ใดก็มาชกเอาแต่แต้มได้ส่วนมึงบักเกลีเนี่ยวิวเฮ้ยกูบ่เชื่อมึงดอกวิเคราะห์วิจารณ์ก็ขี่กูนี่ เถียงกันยับลูนี่สวนกับสล็อตชี้ชัดเกฮีไม่ควรโดนไล่ออกเกมซิตี้บุกดับหง เวนรูนี่นะครับตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษออกโรงขานสายตาอาร์เนอร์สล็อตหลังกุนซือลิเวอร์พูลฟิวขาดที่มาเกเฮียรอดพ้นใบแดงในเกมบิ๊กแมตช์ที่แอนฟิลด์พร้อมกางเหตุผล2ข้อที่ทำให้เรือใบสีฟ้าคนเหลือ 11 คนบนสนามเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งลิเวอร์พูลพ่ายคาบ้านต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 ส่งผลให้โอกาสคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของหงส์แดงเริ่มเลือนลางโดยความเดือดพุ่งสูงสุด โดยความเดือดพุ่งสูงขึ้นในช่วงท้ายเกมเมื่อสล็อตมองว่าทีมของเขาถูกปล้นการตัดสินที่ควรจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกม สล็อตข้องใจถ้าเป็นซาร่ายังไงก็สกอร์ อาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตหลังจบเกมด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวโดยเน้นย้ำไปที่จังหวะที่มาร์คเกฮีซึ่งย้ายไปสู่แมนซิตี้ท่ามกลางเสียงโห่ไปดึงรั้งโมเมดซาร่าในขณะที่กำลังจะหลุดเดี่ยว ทุกคนที่เข้ามาในสเตเดียมนี้ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาต่างก็รู้ดีว่าถ้าโมอยู่ในตำแหน่งนั้นมันคือประตูนี่คือการตัดโอกาสในการทำประตูที่ชัดเจนที่สุดสล็อตระบุ ลูนี่สวนเหตุผล2ข้อที่ทำให้ไม่ใช่ใบแดง อย่างไรก็ตามนะครับเวนรูนี่ที่มารับหน้าที่วิเคราะห์เกมในรายการ Match of the Day ของ BBC Sport กลับมองต่างมุมโดยชี้ว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ถูกต้องแล้วที่แจกเพียงใบเหลืองด้วยเหตุผลดังนี้ 1. ตำแหน่งของรูเบน ดิอาซ ลูนี่วิเคราะห์ว่าดิอาซอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะเข้ามาซ้อนและป้องกันประตูได้ทันท่วงที 2. ระยะของเจลจิ ดอลลานูมาในตะวันอิตาลีอยู่ในตำแหน่งที่สามารถออกมาบีบมุมหรือเล่นลูกที่เท้าได้ มันฟาวน่ะใช่แต่จะบอกว่าเป็นโอกาสทำประตูที่ชัดเจนผมว่าไม่เพราะยังมีทั้งดิอาซที่คุมพื้นที่และดอรานูมาที่พร้อมขยับออกมาผมมองว่าแค่ใบเหลืองก็เหมาะสมแล้วลูนี่กล่าวเสริม สถานการณ์หงแดงหลังพิงฝาความพ่ายแพ้นี้ทำให้ลิเวอร์พูลตกอยู่ในที่นั่งลำบากตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5แต้มตามหลังเชลซี4แต้มโปรแกรมนัดถัดไปต้องออกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ในวันพุธนี้ซึ่งทัพแมวดำเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่แพ้ใครในบ้านฤดูกาลนี้ บทสรุปนะครับแม้ลิเวอร์พูลจะพยายามประท้วงการตัดสินแต่สิ่งที่พวกเขาต้องโฟกัสคือการเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดหากยังหวังที่จะติดท็อป 5 เพื่อคว้าตั๋วไปลุยในถ้วยยุโรปฤดูกาลหน้านะฮะโอ้ บ่ได้หวังหยังล่ะกูเมื่อยกูบ่ได้หวังล่ะเตะจังสีมันสิหวังจังไหนล่ะพี่น้องเอ้ย แมนยูก็เปลี่ยนกุนซือใหม่พุ่นแหละชนะ4นัดรวดเส้นซี่4นัดรวดโอ้ย มึงลองเปลี่ยนมึงนี่แหละชนะผู้แล้ว10นัดรวดมาละลิเวอร์พูลกูว่า นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมอาจจะมีคำหยาบพ่นออกมาบ้างนะครับไม่ไหวจริงๆนะฮะโอ้ยตอนนี้นะครับเดือดฝุดๆเลยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอดทนคือเก่าแหละล่ะพี่น้องบอร์ดมันยังว่าปลดดอกครับ หลังจบฤดูกาลนี้นะครับเขาก็จะมาประมวลผลแล้วก็ประชุมกันอีกทีนะฮะตอนนี้ยังไม่มีการปลดนะครับข่าวออกมาแต่ไสบอกสิประชุมปลดบ่สันผ้าพาหูขี่หูดากกูนี่อย่าสิไปเสือเด้อพี่น้องบักทวิตเตอร์มันตัว ก็ต้องปลดนู่นแหละครับหลังจบฤดูกาลดูก่อนนะครับว่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมหรือถ้าหากเกิดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มันก็สิบ่ปลดคือเก่านั่นแหละครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ